รู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มขึ้นจากที่แบบอยู่10มันก็เป็นมีความรู้เพิ่มอีก100 1,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ทั้งไอเดียวิธีการ เพราะว่าตอนแรกมาเนี่ยคือศูนย์เลย ก็มีไฟที่จะกลับไปทำ
เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกได้แรงบันดาลใจ
คือดีกว่าศึกษาเองมากๆ มาเปิดโลกใหม่ มันลึกลงไปอีกเยอะที่เรายังไม่รู้ เข้าใจง่ายแล้วเป็นแบบภาษาแบบบ้านๆที่ไม่ต้องแบบเป็นศัพท์สูงอะไรเยอะแยะเข้าถึงง่าย
หลายๆที่สามารถนำไปใช้ได้ เขาเคยทดลองทำมาแล้ว
รู้สึกสนุกและได้ความรู้เยอะมากเลยโค้ชเขาจะมีทริคสอนเราลำดับ 1 2 3 เนี่ยค่ะ
ได้เทคนิคดีๆกลับบ้านเยอะเลย
ก็เคยเรียนจากที่อื่นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้โค้ชก็แบบลงรายละเอียดได้แบบดีอะได้ประโยชน์เยอะเลย
ก็ได้พลังบวกแล้วก็ได้เทคนิคดีๆ คาดหวังว่าจะมีแค่ยิง ad แต่ว่ามาเรียนกับโค้ชบีคือไม่ต้องใช้เงินเลยอะมีเทคนิคดีๆทั้งนั้นเลย
สอนแบบทุกขั้นตอนที่สามารถทำให้เราไปทำคลิปที่ดีได้
เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยการที่ทำเนี่ยเหมือนเริ่มท้อนะฮะพอมาเรียนโค้ชบีเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้สามารถทำคลิปต่อไปได้
อันนี้เป็นการมาลงอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกประทับใจมาก
ได้ไปย้อนดูเก่าๆด้วยแล้วก็ปรึกษาได้ตลอดด้วยค่ะปังแน่นอนค่ะ
มาเรียนกับโค้ชบีมีเทคนิคดีๆทั้งนั้นเลย
โค้ชบีจับมือทำจริงๆค่ะ
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์